ไก่ค่ะ ผัดไก่ใส่คะน้าพริกเผานะคะ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ชูรสด้วยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้อร่อยนะคะ ไปอีกแบบนึงนะคะ เราจะใช้ไก่ได้ ใช้หมูได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ใส่ตะไคร้ก็ได้ค่ะ ตามใจฉันนะคะ เพราะข้าวผัดเมนูที่ไม่ลงตัวหรอกค่ะ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่คะน้าสิคะ บึ้มลงไปนะคะ ก็คือผักคะน้านะคะ อ่า คะน้าก็จะสร้างสีสันให้สวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ทานด้วยกันนะคะทุกคน ก็ผักส่วนเยอะเนาะ คือข้าวผัด คะน้าไก่ไข่โอ้หลายอย่างด้วยกันค่ะ ล้วนแล้วมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยจ้ะ ทานแล้วก็อร่อยค่ะ ประโยชน์เพียบเลยนะคะ เมื่อสุกก็ตักเสิร์ฟนะคะ ทานกับแตงกวาก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ตามใจนะคะ น้ำปลาพริกก็ได้ค่ะ ถ้าชอบรสชาติที่โอ้จัดจ้านเดี๋ยวก็บีบมะนาวลงไปนะคะ นี่ค่ะโอ้ จะได้ได้ข้าวผัดงามๆสีสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วจ้า ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ไม่เราไม่เน้นน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้เลี่ยนนะคะไม่ให้เยิ้มนะคะพอดีพอดีเลยค่ะ เอาละค่ะลองชิมดูสิ ว่าเธอเป็นยังไงบ้างรสชาติของเธอนะคะ อร่อยมากค่ะ เราใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ จะได้ความเปรี้ยวของของมะเขือเทศนิดนึงใส่พริกเผาลงไปด้วยค่ะ จะทำให้ข้าวผัดมีรสชาติเข้มข้นนะคะอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ สีก็น่าทานไหมคะค่ะ